แม่เนี่ยต้องค่ะ
ไป อันนี้ของกันได้ไง ล่อเหมือน
ล้อตักที่เนี่ย
เออใช่ถ่ายอยู่แล้วตอนนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้มื้อทันวันดีนะคะ วันศรีมงคล วันนี้พวกเราทั้งหลายได้มาทำบุญร่วมกันนะคะ วันนี้เจ้าภาพก็คือเจ๊สุขและก็ลุงสามและก็ทั้งครอบครัวนะคะ แล้วก็พอเราเลี้ยง พระ สมณเณรพระภิกษุสงฆ์อาหารเพลเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็นั่งกินข้าวกัน เสร็จแล้วทีนี้ก็มาช่วยกันล้างถ้วยล้างจานนะคะ คนละไม้คนละมือนะคะ คนละนิดคนละหน่อยนะคะ ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยคนละอันสองอันช้อนหนึ่งอันชามหนึ่งอันสองอันสามอันเดี๋ยวก็เสร็จนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ นี่ บ้านพี่เมืองน้องนะคะ ช่วยกันนะคะ เราช่วยกันกินแล้วก็ช่วยกันล้างถ้วยล้างจานนะคะ วันนี้นะคะ โอ้โหจะได้สวยๆงามๆนะคะ ใครรู้บ้างไหมว่าแต่ก่อนป้าเจน
ถ่ายสูงหน่อยค่ะโกโก้ก็ต่อ
รู้ไหมว่าแต่ก่อนป้าเจนไม่สวยเลยนะคะผิวหน้าก็ขรุขระนะ แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าช่วยทางวัดทางวาล้างถ้วยล้างจานแล้วก็จะได้สวยๆดูสิแต่ละคนที่ล้างถ้วยล้างจานเนี่ยสวยๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โห เอ๊ะใครบ้ายอดิป้าเจนบ้ายอนะคะ ยอขึ้นนะคะ <laughs> ยอขึ้นนะ นี่ก็เป็น ลูกๆหลานๆทั้งนั้นเลยค่ะ มาช่วยกันค่ะ
อันนี้เป็นน้องค่ะ
กินแล้วก็ มาช่วยกันล้าง
อันนี้เป็นร้านมัน
กลัวเขาเรียกคุณป้าค่ะ ก็เลยบอกว่านี่เป็นน้องค่ะ ก็รู้อยู่ว่ายังเป็นสาวค่ะ สาวเหลือน้อยค่ะ เหมือนกับป้าเจนเลย
สาวน้อย
คนที่เป็นสาวเหลือน้อยก็คือป้าเจนนะคะ นี่คนที่สาวเหลือมากก็รีนั่งอยู่ตรงนี้ช่วยกันล้างจานนะคะ โอ้โหกินก็อร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพคุณเจสุขนะคะ แล้วก็ลุงสามนะคะ แล้วก็ลูกๆหลานๆนะคะ ขอบคุณแม่ครัวนะคะ และขอบคุณคนบ้านกองมนนะคะ และขอบคุณ ทุกคนนะคะที่อยู่ในหน้าที่นี้นะคะ ที่ช่วยกันทำนะโอ้คนพูดฉอดๆนี่ยังไม่ได้เข้ากล้องเลย ขอเข้ากล้องหน่อยสิเอ๊ะสวยแล้วนะวันนี้เรา คุณทั้งสวย คุณนักเก่ง คุณนักเฮงสวยสวยเฮงเฮงหล่อหล่อกันค่ะ อันนี้คือเราทำงานกันแล้วเราก็จะทำสวยน้องคนนี้เราเคยไปถือศีลกินเจวิปัสสนากันนะคะแต่วันนี้เรามาสร้างบุญสร้างบารมีค่ะ กี่นาทีแล้วนี่3 นาที ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ คุณพระคุณเจ้าขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณพี่ๆน้องๆขอบคุณพี่ป้าน้าอาทั้งหลายนะคะขอบคุณลูกๆหลานๆทุกคนนะคะ ช่วยกันกินช่วยกันใช้ ขอบคุณคนที่ถ่ายรูปในวันนี้ค่ะ และขอบคุณคนที่พอดีนะคะของ พอดีกล้องของวิดีโอของป้าเจนมันหมดนะคะถ่านหมดค่ะเราก็หมดไฟไปด้วยเลย <laughs> โอเคโอเคนะ คุณยุพินพูดอะไรหน่อยสิ
ค่ะสวัสดีค่ะพากันมาทำบุญค่ะแล้วก็ เลี้ยงข้าวแล้วแล้วก็ล้างจานค่ะช่วยกันค่ะทุกคนคนละไม้ละมือค่ะ
ค่ะช่วยกันกินจึงหวานช่วยกันว่าหามสิ่งเบาค่ะภาษาไทยใหญ่นะคะมันประแลดประแลดมาภาษาไทยใหญ่หน่อยนึงค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ช่วยกันอยู่กันใต้เที่ยวก็กินเที่ยวขายแล้วก็ขึ้นใจกันนั่งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ